น้ำปีนี้ ปัดแม่กงแม่ ปัดกงแม่
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บเก่งค่ะ <laughs> มาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกแล้วพี่น้องจ้า สองคนแม่ลูกตัวป่วนตัววุ่นวาย
กิน
กินค่ะ กิน ไอ้เนี่ยกินฟอร์มาสไว้ แล้วกินพาสต้ากับอันชีสพี่น้องจ้า พาสต้า <laughs> ข่อยก็กินมื้อนี้พี่น้องจ้า ข่อยยำข้าวปุ้นจ้า ยำข้าวปุ้นใส่ปลาเท้า ตับปลาเท้าฝรั่ง คือปลาอันแซลมอนค่ะ สีมัน แต่ว่าเป็นกระป๋องเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก่อนสิลงมือพี่น้องจ้า คาตาลีลาถ่ายรูป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์เนี่ยเด้อจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ สิกลับไปทุกบ้านเลยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บกินนัวคือเก่าล่ะพี่น้อง กับครัวกาฬสินธุ์มาค่ะ ต้องบักนาว ต้องบักพริก ต้องบักนาว อีกแค่นี้มันเจ๊งพี่น้อง อันนี้หมากโอลีฟฝรั่งค่ะ แซ่บ ข่อยลวกผักบุ้งพี่น้องจ้า กินบ่ทันก็ลวกพี่น้อง อุ้ยแซ่บแท้จ้า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บจ้า
มีเสียง
คืนเครือข่ายข่อยล่มพี่น้องเอ้ย เล่นเน็ตบ่ได้ โอ้ข่อยเบิ่งการ์ตูนก็บ่ได้
การ์ตูน ฟังการ์ตูน
มันล่มบ่มีเน็ตลูก
เนี่ย
แซ่บพี่น้องจ้า เอาสูตรข่อยไปเฮ็ดได้จ้าเด้อข่อยมีวิธีให้เบิ่งอยู่ น้องว่าแต่แซ่บบ่ค่ะ <laughs> มาแล้วจ้าเบิ่งสีสันจ้าเบิ่งสีสันรส <laughs> เผ็ดแซ่บแสบดากคือเก่าค่ะ
Are you good? Are you good? Are you good?
รสชาติคือป่นปลาเลยค่ะ ครับ มาค่ะ วิขี้หนู ไปซื้อมาเป็นสวนผมพี่น้อง เม็ดโอลีฟนะพี่น้อง
ปัดจะเป็ด จะเป็ด จะเป็ด
เผ็ดเผ็ด ลวกผักบุ้งแค่สิกะแซ่บแล้วค่ะ แซ่บไปเลยค่ะ กินดีๆกินดีๆเปื่อนมาแล้วกินดีๆค่ะ
น้ำปีปี ตัดกินได้ ตัดกิน
เผ็ดกินบ่ได้ละ ให้หน่อยกินบ่ได้เผ็ด
กงแม่
เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเออ แซ่บ แซ่บหลายดีจ้ะ พี่น้องจ้ะ คือซ้ำ แซ่บดีค่ะ เริ่มดอง
เป็ดกินได้
เผ็ดถูก
เป็ดแม่กงแม่ เป็ดกงแม่
เขาจะ
มะม่วง
เดี๋ยวจะได้กินพี่น้องดูแล้ว ทำดีๆลูก เรื่องสกปรกไว้ใจลาวินเนี่ยพี่น้องจ้ะ มัก
จีจี
สุดยอด กับสับ แม่บอกว่าไงอย่ากรีด หืม หืม กรีดทำไมไม่น่ารักหรอก ไม่กรีด เรียวิดีโอเป็นย่ำจังซี่ล่ะพี่น้อง
ลุงไอ้ลุง
ขอโทษขออภัยเลย
ขอลุง
วุ่นวายค่ะ
กาโก ควัน
ลองใส่หมากโอลีเบิ่งค่ะ แบบ มันสิหวานจ่วยๆคือมะกอกบ้านเฮา กินไม่ได้ครับ กินไอศกรีมนะ เบิ่งปาก
ไอศกรีม
หมดแล้ว <coughs> หมดแรงจังกิน
พี่เนี่ยผู้ใส่ พี่เนี่ยพี่ใส่
เนื้อไปใส่
ตรงนี้นะพี่เนี่ย พี่เนี่ยมัมมี่
บ่เห็นเจ้าของแล้วเนี่ยบ่มีแบบ
Love you.
บ่อยากเปรียบก็กินบักนาวแก้มพี่น้องจ้ะ เล่นไม่ได้ลูก
แม่กิน
เอาไว้กิน แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะบ่มีคำสิเว้าเขาว่า ลองเฮ็ดสูตรข่อยค่ะ ครับ แล้วน้ำมะขามเปียกพร้อม หน่อยหนึ่ง ก็จะบ่เห็นดอกไปอยู่ข้างหลัง แล้วอัน เนื้อปลาเนาะ ต้องใส่ส้อมตัก แซ่บดีค่ะ ยากลูก ยากลูกก็แซ่บ
Coucou.
ก็จะบ่เห็นดอกอยู่ข้างหลัง
Coucou. Coucou.
ลูกกูน อยากถึงคำสุดท้าย
ตรงนี้
ส้นกล่องแม่นะ
ก็สี
เป็นหนึ่งได้ปลา ลวกผักบุ้งแกงนะ แบบ แซ่บดีเลยค่ะ ไม่ยังก็มาดัดแปลงเอาพี่น้องจ๋าแซ่บคือเก่าค่ะในเมืองนอกเมืองนาอาหารบ่ครบหรอกค่ะ กับข้าวกับน้ำบ่ครบคือเมืองไทยค่ะ ดัดแปลงสิก็แซ่บ แซ่บคือเก่าค่ะจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่อดตายดอกพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะเด้อ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เนื้อปลา กินบ่หยุด <laughs> แซ่บหลาย บ่อิ่มจักเทื่อ เอาพี่น้อง คำนี้ไปแล้ว โดนแล้ว อะไรพี่น้องจ้า ยิ้มแล้วค่ะ อันมากคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดแชร์กดไลค์เขามาเม่นเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์จ้าฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์ส่วนแสบน้ำจ้าซื้อเดียวกันกับ YouTube เนาะพี่น้องเนาะมากับกดแชร์กดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวคอยไปตาม เยี่ยมทุกบ้านเลยจ้ายาวๆเลยจ้าเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้าสวัสดีจ้า
จ้าบ๊ายบาย